สวัสดีค่ะ แอมค่ะเภสัชกรค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอมจะพูดถึง ห้า สัญญาณเตือนนะคะ เมื่อคุณลดน้ำหนักแบบผิดวิธีสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่
Okay.
หรือลดน้ำหนักมานานและหลักเดือนและหลักปีและหรือยังวนลูปวนลูปของการลดน้ำหนักอยู่แบบนั้น ในคลิปนี้แอมจะพูดถ้าเกิดคุณลดน้ำหนักผิดวิธีก็จะทำให้คุณเกิดเอฟเฟกต์อะไรต่อไปบ้าง แล้วไปดูกันเลย หนึ่ง คุณหิวตลอดเวลา การลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่การกินน้อยแต่เป็นการกินที่ถูกต้อง ทั้งในเรื่องของคุณภาพและในเรื่องของปริมาณ การกินอาหารเราจะต้องคำนึงถึง nutrition แคลอรี่ ปริมาณการกิน ทำยังไงไม่ให้กินน้อยและได้สารอาหารที่ถูกต้อง แอมทำคลิปแยกไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับคลิป บี เอ็ม อาร์ ที ดี อี อี นะคะ แล้วก็ บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ลิงก์ทางด้านบนนี้ การกินน้อยจะทำให้เราลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วได้ในช่วงแรกก็จริง แต่ในระยะยาวนะคะ เรียกว่าเกิดแต่ผลเสียตามข้อ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ สอง ผมผิวเล็บเสื่อมหรือพัง ผมผิวเล็บเนี่ยจะมีการสร้างใหม่นะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ วัน ลูกเทรนแอมหลายคนนะคะ ที่ใช้วิธีการลดน้ำหนักแบบผิดวิธี ส่วนใหญ่ผมจะร่วง หรือว่าเล็บขาดเปราะ หรือผิวมันแห้งมาก หรือทนร้อนทนหนาวไม่ได้ การที่จะสร้างผมผิวและเล็บนะคะ สารอาหารที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือโปรตีน วิตามินแร่ธาตุและเกลือแร่ พวกนี้มีความจำเป็นมาก อย่างบางคนนะคะ เลือกวิธีการลดน้ำหนักโดยที่ตัดการกินผลไม้เลย หรือตัดการกินผักบางชนิดออกไปเลย เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวคาร์บมันจะเยอะจนเกินไป จะทำให้เราขาดวิตามินในส่วนนี้ หรืออย่างบางคนนะคะ ก็คือลดน้ำหนักแต่ว่าลดปริมาณการกินทั้งโปรตีน ลดการกินไขมันคาร์โบไฮเดรต หรือลดทุกมื้อ หรือลดบางมื้อ ทำให้พลังงานที่ได้มันไม่เพียงพอต่อการไปสร้างเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นมา สาม ประจำเดือนผิดปกติ สำหรับเรื่องประจำเดือนเนี่ยเป็นสิ่งที่พบในเฉพาะฝั่งฝั่งผู้หญิงนะ ผู้หญิงหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยฉันกินคลีนอ่ะ การกินคลีนคือตัดไขมันออกไปเลย หรือกินไขมันน้อยมากจนแทบจะไม่มี ร่างกายของเราต้องต้องมีการสร้างเลือด ซึ่งเลือดนะคะ มันจะสร้างก็ต่อเมื่อมีสารอาหารให้มันด้วยนะ ถ้าเกิดเราขาดสารอาหารตลอดเวลาเลือดมันก็ไม่สร้างฮอร์โมนก็ไม่ balance ประจำเดือนก็ผิดปกติ สำหรับเรื่องประจำเดือนผิดปกติเนี่ยแอมทำคลิปแยกเหมือนกัน สำหรับคนที่ลดน้ำหนักแล้วประจำเดือนผิดปกติจะแก้ไขหรือจะมีการปรับอย่างไร อยู่ในคลิปตรงนี้นะคะ คลิปแยกไปแล้วอย่าลืมไปติดตามดูนะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ กว่าประจำเดือนจะผิดปกติ มันจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สาม เดือน แล้วก็จะมีผลกับประจำเดือน ประจำเดือนมันจะไม่ได้เหมือนกับว่าอยู่ดีก็หายแวบไปเลยนะคะ จากเดิมอ่ะเป็นอยู่ประมาณ ห้า วัน อาจจะเหลืออยู่แค่ สอง วัน หรือจากเดิมเป็นประจำเดือนติดต่อกัน สาม วันเลยนะ สาม วันแบบปกติอ่ะ กลายเป็นว่าเป็นกระปิดกระปอย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความผิดปกติแม้เล็กน้อย เราควรจะกลับมาทบทวนแล้วว่าเราลดน้ำหนักเนี่ยถูกต้องจริงหรือเปล่า สี่ มีความผิดปกติทางอารมณ์ เรียกว่าปกติแล้วนะคะ ความที่เราลดน้ำหนักเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบตึงเครียดอยู่พอประมาณนึงอยู่แล้วอะแต่ถ้าเกิดว่าเราตึงเครียดจนมากเกินไปจนกลายเป็นว่าเอฟเฟกต์กับคุณภาพชีวิตของเรา เช่น กลายเป็นคนกลัวหลีกหนีสังคม ไม่กล้าจะไปกินข้าวกับคนอื่น ไม่กล้ากินข้าวข้างนอก จะต้องกินข้าวอยู่ที่บ้านคนเดียว หรือพกกล่องอาหารไปกินข้าวคนเดียว มันเอฟเฟกต์กับชีวิตเราในการทำงานการใช้ชีวิตทั่วไป หรือบางครั้งก็คือมีอารมณ์เหนื่อย นอย กลัวอาหาร มองว่าอาหารเนี่ยเป็นเหมือนศัตรู หรือ define ของบางอย่างเป็นของที่ผิด และเป็นของที่ถูก เช่น ถ้าเกิดสมมุติว่ากินข้าวไรซ์เนี่ยคือถูก กินข้าวขาวนี่คือผิด ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคือแย่เลย เพราะเวลาไปกินข้าวข้างนอก มีแต่ข้าวขาว เราก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะ fail มองตัวเองว่าเฮ้ยผิดตลอดเวลา ทั้งๆที่จริงๆเราข้าวขาวหรือข้าวไรซ์ก็สามารถกินได้ แต่เราต้อง balance อาหารอื่นๆก็เท่านั้นเอง ห้า โทรม กล้ามเนื้อลดลง ไขมันกลับเพิ่มขึ้น อันนี้คือเป็นผลที่ชัดเจนมาก อย่างบางครั้งนะคะ การที่เราชั่งน้ำหนักเนี่ยมันบอกน้ำหนักเราลดลงก็จริง แต่พอเรามองภาพในกระจกหรือสังคมรอบข้างเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณโทรมจัง หรือบางครั้งเวลาเราวัดแล้วเราพบว่ากล้ามเนื้อเรามันหายอะ น้ำหนักที่เราลดลงไปอะ ไขมันมันเท่าเดิมเลย แต่ส่วนของกล้ามเนื้อมันลดลงไป หรือส่วนที่ลดเป็นส่วนของน้ำ คนที่เป็นแบบนี้มักจะกินพวกดีท็อกยาระบายจนชิน คือกลายเป็นว่ามันผอม มันโทรม ซึ่งถ้าการลดน้ำหนักแล้วทำให้คุณผอมโทรม ไม่มีแรงในการทำอะไร ไม่มีแรงในการทำกิจกรรมอื่นๆ ในการเรียนหรือการทำงาน มันจะดีแน่แล้วหรอ และถ้าเกิดชีวิตเราขาดความสุข มันไม่สามารถทำต่อได้ เพราะฉะนั้นมองหา balance ตรงกลาง ไม่มีวิธีการลดน้ำหนักไหนที่เหมาะกับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน clean low carb keto ไอ เอฟ หรือ flexible diet แบบที่แอมทำ เราจะต้องมี route ลู่ทางของเรา และเราต้องหา balance ระหว่างความพึงพอใจจากข้างนอกและความสุขจากข้างใน
เรามาสรุปกันนะคะ ห้า สัญญาณของการลดน้ำหนักแบบผิดวิธี หนึ่ง มีอาการหิวตลอดเวลา สอง ผมผิวเล็บเสื่อม สาม ประจำเดือนมาแบบผิดปกติ สี่ มีความผิดปกติทางอารมณ์ ห้า ร่างกายมีความเสื่อมโทรม กล้ามเนื้อลดหรือไขมันเพิ่ม
แล้วตอนนี้คุณมีสัญญาณอะไรบ้างคะ ถ้าคุณมีสัญญาณนี้ลองกลับไปคิดดูอีกทีนึงนะคะ และถ้าเกิดว่าใครยังสับสนไม่มั่นใจหรือหาคลิปที่แอมแนะนำไปไม่ไม่เจอนะ สามารถทักได้นะคะใน ไลน์ ใน ไอ จี แล้วก็ใน Facebook อยู่ที่ description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีตอบเสมอค่ะ สำหรับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ